ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม ขอบสนามTOP10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 แข้งราชาไร้บัลลังก์ผลงานปังแต่ไม่เคยเป็นแชมป์อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับเราต่างรู้ดีกันว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษขึ้นชื่อว่าเป็นลีกที่ดีที่สุดในโลกสนุกตื่นเต้นเร้าใจมูลค่าการถ่ายทอดสดแม่งเป็นพันๆล้านที่ผ่านมาก็มีบรรดาผู้เล่นระดับท็อปมากมายผ่านสังเวียนฟลอร์ย่าแห่งลีกแดนผู้ดีมามากมายหลายคนแต่ทว่าต่อจะให้โชว์ฟอร์มดีขนาดไหนมันก็จะมีนักเตะบางกลุ่มขึ้นหิ่งเป็นตำนานแต่ผลงานส่วนตัวไม่จำเป็นต้องสัมผัสแชมป์ลีกเลยสักครั้งวันนี้ขอบสนามTOP10 จะพาไปดู10นักเตะที่เป็นราชาไร้บัลลังก์กันครับเริ่มจากอันดับที่ 10 ชาบี้ อาลองโซมิดฟิลด์มาดคุณชายหนึ่งในนักเตะสาวกเดอะคอปรักมากที่สุดสไตล์การเล่นชัดเจนไม่มีเทคนิคหวือหวาหรือเลี้ยงกินตัวหลบคู่แข่งแต่ฉายาที่แฟนบอลยกย่องให้นั่นคือ Pass Master หรือที่แปลง่ายๆว่าเจ้าพ่อแห่งการจ่ายบอลเพราะอลองโซจะวางบอลสั้นเปิดบอลยาวจ่ายตามช่องเสมือนเอามือไปจับว่างผลงานของเขากับหงแดงคือเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เพียงแค่เดินเฉียดเท่านั้นกับตำแหน่งรองแชมป์เมื่อปี 2009 ซึ่งในวันที่อลองโซเดินออกจากรังแอนฟิลด์ย้ายไปประสบความสำเร็จมากมายก่ายกองกับเรอัลมาดริดสาวกเดอะคอปก็ยังคงอาลัยอาวรณ์อยากได้กลับมาอยู่เสมอ อันดับที่ 9 สามีฮูเปียต้องบอกก่อนนะครับว่าขอบสนามTOP10 ตอนนี้นักเตะหงแดงจะเยอะหน่อยแต่ทางขอบสนามและเดนัทซัดหมดแม็กบกบหของขอบสนามยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจจะเหยียดหยามหรือตอกย้ำแต่กลับชื่นชมด้วยซ้ำครับเพราะสามีฮิวเปียเป็นตำนานกองหลังผู้ผ่านน้ำแข็งของหงแดงอย่างแท้จริงฮูเปียเริ่มเข้ามาทำให้กองหลังหงแดงแน่นขึ้นเริ่มจากการจับคู่กับสเตฟานฮองโชโดยอาจจะไม่ได้ถึงขั้นระดับโลกแต่ก็พอดีกว่าการทริปเปิลแชมป์ซีซั่น 2000 ขณะที่ยุคจับคู่เซนเตอร์แบ็กกับเจมี่คาราเกอร์ก็เป็นเจ้ายุโรปสมัยที่ 5 เมื่อปี 2005 ที่อิสตันบูลตุรกีแต่ทว่าแชมป์มากมายก่ายกองที่ทำได้กับทีมหงแดง trophy ที่อดีตปราการหลังทีมชาติฟินแลนด์คว้ามานั้นกลับไม่มีพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่เลยสักถ้วย อันดับ 8 ดาวิดชิโนล่าการได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเตะอัจฉริยะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ดาวิดชิโนล่านับเป็นหนึ่งในนั้นถึงแม้ว่าชีวิตพ่อค้าแข้งของเขาจะกลายเป็นอาชญากรแห่งวงการฟุตบอลฝรั่งเศสหลังพี่แกเป็นแพะรับบาปทำตราไก่ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกในปี 1994 แต่ชีวิตในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลับรุ่งโรจน์เอามากๆเพราะเขาเลือกย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์แมงเนื่องด้วยความเกลียดชังมาอยู่กับนิวคาสเซิลในปี 1995 ผลงานอันโดดเด่นนั่นคือทั้งยิงทั้งจ่ายจะพาทัพสาลิกาดงซิลแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่แล้วแต่กลับโดนแมนยูแซงหน้าไปหน้าตาเฉยทั้งที่เคยนำ12 แต้มประมาณ2ซีซั่นดาวิดชิโนล่าก็ย้ายไปอยู่กับสเปอร์ฟอร์มไม่เคยตกลงไปเลยแม้แต่น้อยเป็นแข้งยอดเยี่ยมแห่งปีของ PFA แต่ trophy ที่ดีสุดของเขากับทีมนั่นคือลีกคัพและพี่แกก็ไม่ได้เฉียดใกล้กับตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกเลยสักครั้ง อันดับ 7 หลุยส์ ซัวเรสหงแดงไม่เคยขาดกองหน้าชั้นดีระดับโลกนั่นคือประโยคที่นิยามให้กับหลุยส์ ซัวเรสดาวยิงชาวอุรุกวัยซึ่งต้องเข้ามารับภาระทีมแบบงงๆเนื่องด้วยการย้ายมาของเขาสวนทางกับการย้ายไปของเฟอร์นันโด ตอเรสซึ่งเลือกออกไปหาแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์กับเชลซีคิงหลุยคือเดอะแบกของแท้สำหรับลิเวอร์พูลในช่วงบั้นปลายของสตีเวนเจอราร์ดก็มีซัวเรสนี่แหละครับที่เป็นเหมือนทุกอย่างให้กับทีมยิงประตูแล้วประตูเล่าจนทำให้หงแดงมีโอกาสเข้าป้ายเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่น 2013-2014 แต่ทว่าสุดท้ายก็เฉียดและถึงขั้นเสียน้ำตาในเกมรองสุดท้ายที่ขึ้นนำคริสตัลพาเลซ 3-0 แต่กลับโดนตีเสมอ 3-3 ซึ่งปีนั้นนะครับหลุยส์ ซัวเรสกวาดแม่งมาครองทุกรางวัลไล่ตั้งแต่นักเตะยอดเยี่ยม PFA สมาคมผู้สื่อข่าวรวมทั้งดาวซัลโวขาดไปถ้วยเดียวก็แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่แหละครับ อันดับ 6 แมทธิว เลอทิซิเออร์ตำนาน one man club ยุคสมัยนี้คงหาไม่ได้อีกต่อไปแล้วแต่ทว่าถ้าเป็นยุคก่อนหนึ่งในนักเตะที่มีความจงรักภักดีต้องมีชื่อแมทธิว เลอทิซิเออร์อดีตหัวหอกเซาท์แฮมป์ตันติดอยู่ในข่ายแน่นอนเขาเป็นเด็กฝึกสโมสรและก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ปี 1986 จนข้ามมาปี 2002 ตลอด 16 ปีแมทธิว เลอทิซิเออร์ซัลโวให้กับนักบุญแดนใต้ไปถึง 209 ประตูจากการลงสนาม 540 นัดด้วยฝีเท้าของตำนานรายนี้สามารถย้ายไปค้าแข่งกับทีมใดก็ได้ในโลกหรือพี่แกจะเลือกไปคว้าแชมป์ก็ได้แต่พี่แกไม่ทำแบบนั้นยอมเป็นพระเจ้าของนักบุญเล่นฟุตบอลเพื่อความสุขแม้จะต้องได้รับฉายาอัจฉริยะลูกหนังจอมอาภัพเพราะเลอกอตไม่เคยได้สัมผัสแชมป์สักแชมป์เดียวในชีวิตกับเซาท์แฮมป์ตันและแน่นอนว่าตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกพี่แกไม่เคยเฉียดเข้าใกล้มาในโปรไฟล์ชีวิตของเขาเลย อันดับ 5 แกเรตเบลจากตัวซวยลงสนามเมื่อไรก็แพ้แต่ใครจะเชื่อล่ะครับว่าแกเรตเบลจะถูกปลุกปลั่นจากนักเตะแบ็กซ้ายกลายมาเป็นปีกแนวรุกระดับโลกเมื่อครั้งมาอยู่กับสเปอร์ในยุคของแฮร์รี่เรดแนปเจ้าเบลโชว์ฟอร์มโคตรโหดกระโดดยิงทำให้ไก่เดือยทองบินพังงาดฟ้าคว้านักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของพรีเมียร์ลีกในปี 2012 กดไป 21 ประตูเคยเผาเครื่องไมคอนแบ็กขวาที่ดีที่สุดในโลกของอินเตอร์มิลานจนเสียหมามาแล้วแต่กระนั้นสเปอร์ก็ยากเหลือเกินที่จะคว้าแชมป์ใดๆมาครองได้ทำให้วานอนเทพแกเรตเบลต้องจรลีย้ายออกจากทีมและก็ไปหาความท้าทายกับราชาชุดขาวเรอัลมาดริดก่อนจะประสบความสำเร็จล้นหลามกับทีมราชาชุดขาวจนถึงวันนี้ อันดับ 4 เฟอร์นันโด ตอเรสหลังจากหมดยุคไมเคิลโอเว่นก็พยายามหากองหน้ามามากมายสำหรับหงแดงซึ่งเพียงลงสนามนัดแรกก็ได้ใจแฟนบอลเครื่องจักรสีแดงกันหมดเพราะพี่แกเปิดซิงประตูได้ทันทีใส่เชลซีที่หลายคนยังคงจำกันได้ในช่วงที่เอลนิโย พีคอะไรอาการบาดเจ็บหากองหลังมาจับตัวเขายากเสียเหลือเกินเรียกได้ว่ายิงได้ทุกรูปแบบแถมยังคมกริบและในวันที่ย้ายมาจากตราหมีอยู่กับหงแดงตอเรสต้องการประสบความสำเร็จซึ่งณเวลานั้นลิเวอร์พูลไม่สามารถตอบโจทย์นี้ได้แชมป์สักแชมป์ก็ไม่มีดีสุดก็คว้ารองแชมป์แถมไม่รู้จักต่อยอดให้ทีมไปถึงฝั่งฝันอีกทำให้สุดท้ายตอเรสต้องยอมหักกับเหล่าเดอะคอปเลือกย้ายไปอยู่กับเชลซีแทนซึ่งการย้ายไปอยู่กับเชลซีแม้ว่าจะทำให้เขาคว้าแชมป์หลายรายการแต่กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษมันยังเป็นเส้นขนานกับชีวิตเขาอยู่ดีซึ่งที่น่าเศร้ากว่านั้นก็คือตลอดอาชีพของตอเรสแม้ว่าเขาจะคว้าแชมป์มาแล้วมากมายยูโรบอลโลกแต่ตอเรสกลับไม่เคยได้แชมป์ลีกแต่ละประเทศที่ไปเตะเลยแม้แต่ครั้งเดียวนี่แหละครับอันดับ 3 มาเชล เดอซายีตำนานกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสหลังจากประสบความสำเร็จอย่างมากกับทั้งโอลิมปิกมาร์เซยและเอซีมิลานก่อนจะพังงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเจ้าตัวก็ย้ายมาเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับเชลซีหลังจากซิลโทรฟี่ฟุตบอลโลก 1998 ได้เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในสีเสื้อสิงโตน้ำเงินครามเพราะมีแชมป์ FA คัพกับยูฟ่าคัพก็แล้วแต่ทว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกลายเป็นเส้นขนานสำหรับเดอซายี่และสุดท้ายเดอซายี่ต้องหนีออกจากทีมในช่วงที่โรมันอับราโมวิชเข้ามาเทคโอเวอร์เชลซีซึ่งจริงๆถ้าหากว่าได้อยู่ต่ออีกสัก 2-3 ปีเดอซายี่มีแชมป์พรีเมียร์ลีกติดตัวไปแล้วแน่นอนครับอันดับ 2 เจียนฟรังโกโซล่าเชลซียุคสมัยปลาย 90 พวกเขาไม่ได้มีสถานะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแบบอย่างในปัจจุบัน ยุคนั้นเราต้องยอมรับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลครองเมือง อีกทั้งยังมีหงแดงหรือนิวคาสเซิลขึ้นมาต่อกรได้อย่างสูสี แต่กระนั้นใช่ว่าเชลซีจะเป็นทีมระดับกลางไปเล่นยุโรปอยู่ตลอดและคนที่เป็นตัวชูโรงของทีมนั่นคือโซล่าผู้ที่นึกภาพไปแล้วหลับตาได้เลยว่านี่คือแข้งคลาสสิกแห่งวงการลูกหนังของแท้พี่แกเล่นฉลาดสวยงามแต่ทว่าน่าเสียดายที่ชีวิตของเขาไม่เคยสัมผัสแชมป์พรีเมียร์ลีกตลอด 7 ปี แต่ทว่าถ้าเป็นฟุตบอลถ้วยเรียกได้ว่าน้าแกนำแชมป์มาประดับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ไว้เพียบ ซึ่งเขาเป็นอีกคนนะครับที่หากว่าอยู่กับเชลซีต่ออีกสัก 2-3 ปีตอนนี้มีแชมป์พรีเมียร์ติดมือแล้วแน่ๆ อันดับที่ 1 สตีเวนเจอราร์ดสำหรับสาวกลิเวอร์พูลทั่วโลกนี่เป็นตำนานที่ยกขึ้นหิ้งของสโมสร กัปตันผู้เป็นเดอะแบกของทัพหงแดงผู้เคยทำเบลขอบสนามเกือบโดนกระทืบตายคาบ้าน และเป็นผู้นำทัพหงแดงอยู่ในค่ำคืนอิสตันบูลที่ยังตราตรึงหัวใจ จากการพลิกนรกเอาชนะจุดโทษต่อเอซีมิลานคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยที่ 5 ไปครองอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งตลอด 17 ปีในถิ่นแอนฟิลด์นั้นสตีเวนเจอราร์ดวิ่งไล่ตามหาแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาโดยตลอด และมันก็เกือบแค่เฉียดตลอดในการคว้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 1 แม้ทุกคนจะมองว่าเขาเป็นพระรองและเหตุการณ์ที่ตัวของเจอราร์ดยอมรับว่าไม่มีวันลืมนั่นคือช็อตลื่นบรรลือโลกที่ทำให้แชมป์ลีกของเขาหลุดลอยไปแต่ทว่าหากมองในมุมของแฟนหงแดงแม้จะไม่มีถ้วยแชมป์ชูขึ้นเหนือหัวสักใบเดียว แต่เจอราร์ดคนนี้ก็สร้างสิ่งดีๆที่น่าจดจำให้กับแฟนหงทุกคน โดยที่เขาไม่ต้องชูถ้วยแชมป์ลีกสักครั้งเดียว แล้วคุณล่ะครับคิดว่าราชาไร้บัลลังก์มีคนไหนอีกบ้างและนี่คือขอบสนามTOP10 หากดูและชอบใจโปรดกดหัวใจให้เราด้วยนะครับ ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม